วางไมค์ ทนขายหมูแดดเดียวจนไม่ได้หลับไม่ได้นอน บ้านหลังเล็กยุ้ยญาติเยอะ ผ่านมรสุมชีวิตอยู่กับสามีอย่างสมถะ ยุ้ย ญาติเยอะ พลิกชีวิตหลังเปิดอดีตตลกหยองลูกหยี ธุรกิจหมูแดดเดียวพุ่งทะลุเป้าจนไม่ได้หลับไม่ได้นอน เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้ก็ทำเอาร้อนระอุทั้งโซเชียล เมื่ออดีตนักแสดงตลกอย่างหยองลูกหยี ได้พูดถึงนักร้องลูกทุ่งยุ้ย ญาติเยอะ หลังจากที่อีกฝ่ายออกมาวิพากษ์วิจารณ์ป๋าเทพโพงามว่า พวกดาราที่ออกมาออกมาว่ารัฐบาล คุณบอกจะอดอยู่แล้ว ใครเขาก็จะอดทั้งนั้นแหละ ทุกประเทศเป็นแบบนี้หมดเลย อย่างยุ้ย ญาติเยอะก็ต้องรู้สิว่ามันหมดยุคไปแล้ว ศิลปินขึ้นลูกใหม่มันขึ้นอย่างกับอะไร จะมาว่าป๋าเทพกะโหลกกะลาครูบาอาจารย์มันไม่ใช่ เพราะคุณหมดสภาพไปแล้ว งานไม่มีตั้งแต่ก่อนที่ยิ่งลักษณ์จะมาเป็นนายกอีก และต่อมายุ้ย ญาติเยอะก็ได้โพสต์ระบุข้อความแรงถึงหยองลูกหยีว่า โพสต์นี้ถึงพี่หยองลูกหยีนะคะ ยุ้ยไม่เคยมีพี่ในสมองนะคะ เราต่างคนต่างอยู่ดีแล้วค่ะ เผื่อพี่จะไม่รู้ว่าประชาชนมีสิทธิ์ออกความคิดเห็นการทำงานของรัฐบาลได้ กฎหมายรัฐธรรมนูญรองรับ แต่พี่หยองไม่มีสิทธิ์พูดวิพากษ์วิจารณ์ยุ้ยให้รู้สึกด้อยค่า หรือพูดว่าหมดสภาพ ดูถูกอะไรใดๆต่อสื่อค่ะ ไม่ได้นะคะ ยุ้ยอยู่รำวง โฟร์ เอส Combo ของบริษัท โฟร์ เอส Thailand อยู่เป็นลูกรักคุณอามานิสีเลี้ยง พี่หยองแกล้งไม่รู้หรือลืมคะ งานยุ้ยถ้าเทศกาลมีทุกวันค่ะ งานยุ้ยเยอะกว่าพี่หยองแน่นอน และล่าสุดต้องบอกว่ายุ้ย ญาติเยอะพลิกชีวิต หลังเปิดอดีตตลกหยองลูกหยี ธุรกิจหมูแดดเดียวพุ่งทะลุเป้า จนไม่ได้หลับไม่ได้นอน ซึ่งเธอนั้นได้โพสต์ข้อความออเดอร์ที่ขายดีผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวว่า โอ้ แอดมินเพจ ยุ้ยขายเยอะ เพิ่งได้นอนตอนตีสี่ครึ่ง แชทดูยอดโอนออเดอร์ ขอบคุณมากนะคะ ก็เป็นที่ปลื้มใจ แฮชแท็กแม่ค้าหิวแสง เออหิวก็หิวกระดะนั่นเอง